นะครับเนาะก็คือผมก็เป็นเด็กดอยคนหนึ่งนะครับ ที่เกิดมาจากป่าเลย นะซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ทำให้มีแม่ๆนะครับ ที่คอยอุดหนุนที่คอยสนับสนุนเยอะขนาดนี้ ที่อยู่ด้วยกัน5 ปีนะครับ ที่ไม่ทอดทิ้งผมเลยนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆ ตรงนี้นะครับเนาะก็ จริง <laughs> อะไรนะ ก็จริงๆแล้วผมไม่ต้องบอก ไม่ต้องให้แบบล้นกันแล้วนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้กับเมื่อวานก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตคุยกันตรงนี้นะครับเนาะครับก็ ผมเชื่อว่านะครับแม่ๆอยู่ผมอยู่ไหนแม่ก็อยู่กับผมนะครับเนาะนะครับมันทุกคน มันก็มีเหตุผลของเขาของแต่ละคนนะครับเนาะคนเขาก็ต้องเลือกเส้นทางที่อยากเดินนะครับเนาะนะครับ ก็ผมต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณไมค์ทองคำ นะครับขอบคุณไมค์ทองคำขอบคุณ ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมนะครับ ที่ทำให้ผมได้เป็นอนันต์อาศัยภาวนาทุกวันนี้นะครับเนาะขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับยุ้งข้าว แล้วก็เวิร์กพอยต์นะครับ ดูแล ดีมากนะครับ ดูแลดีมากนะครับเนาะแต่ว่าคนเรานะครับ ก็อย่างที่เล่าครับเมื่อวันหนึ่งเราพบกันเราต้องจากกัน แต่ว่าคำนี้ใช้ไม่ได้กับผมแล้วก็แม่ๆนะครับเนาะนะ อันนี้เจอกันแล้วไม่มีวันจากนะครับ <laughs> นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณคณะครูนะครับ ขอบคุณคณะครู ขอบคุณโรงเรียนบ้านแม่อมกีนะครับเนาะผมได้เข้าไปตั้งแต่ตัวเล็กนะครับตั้งแต่อายุ7 ขวบ จนถึงม.3นะครับ ผมทำได้ให้ข้าวทำให้ผมได้กินได้ข้าวกิน ให้ผมได้กินข้าวนะพูดตรงนะครับเนาะแล้วก็มีที่พักให้นะครับ ขอบคุณแม้กระทั่งวันนี้นะครับ คุณครูที่โรงเรียนน่ารักมากนะครับ ผมแต่ว่าก็จะมีคุณครูคนใหม่นะครับเนาะแต่ก็ยังมีคุณครูคนเก่านะครับ ที่ยังรู้จักกันอยู่ที่อยากที่เคยเจอกันอยู่นะครับเนาะก็ขอบคุณมากนะครับในส่วนที่มาช่วยนะครับในงานนี้นะครับเนาะถ้าไม่มีคุณครูแล้วก็น่าจะแย่เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณผอ.ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณ อบตนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วะหลวงด้วยนะครับ ขอบคุณท่านนายกนะครับ ขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับที่ ทำให้งานนี้ได้เกิดขึ้นมานะครับผมนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ครอบครัวอาศัยไพรพนานะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ที่อยู่กับผม นะครับ ตลอดจนวันนี้ที่ผมอยู่ที่แม่ๆก็อยู่กับผมนะครับ ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพ <laughs> ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่นะครับเนาะแม่เอ้ยนะครับขอเสียงปรบมือนะครับ นะครับ ถ้าแม่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับเนาะขอบคุณมากนะครับขอบคุณแม่นะครับ ทุกๆซุ้มนะครับ ที่เตรียมอาหารมานะครับ ที่ให้พวกเราได้อิ่มกันนะครับ ทุกๆซุ้มเลยนะครับเนาะ ก็ดีใจนะครับที่ผมได้มาดีตรงนี้นะครับ ได้จริงๆ ผมมีความรู้สึกว่า เขาบอกทุกคนจะบอกผมเสมอว่าคอยดูนะ ไม่กี่ปีเดี๋ยวแฟนคลับก็จะหายนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมก็อยากลงเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าผมเราเอาความจริงใจให้กับแฟนคลับ ผมก็อยากรู้ว่าเขาจะอยู่กับผมได้นานแค่ไหนนะครับ จนมาถึง5 ปี ผมภูมิใจมากนะครับ ที่ทุกคนจะอยู่กับผมได้เยอะขนาดนี้นะครับ ถือว่าหนาแน่นมากนะครับผมนะครับ และหวังว่านะครับจะอยู่กับผมตลอดไป ในวันที่ผมต้องก้าวไปคนเดียวนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับเนาะนะครับ ก็มีอะไรเราก็คุยกัน ผมจะอยากให้ทุกๆคนนะครับ ไม่ทุกๆคนที่มาหรือว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับผมนะครับเนาะทุกคนผมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของผมนะครับ ผมจะพูดเสมอคำนี้นะครับเนาะก็อยากให้แม่ทุกคนรักกันนะครับ รักกันเนาะมีอะไรก็อะไรนิดอะไรหน่อยก็เบาได้ก็เบานะครับเนาะนะครับ ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะครับ เวลาผมในความผมถามตรงนะครับ เวลาแม่เห็นลูกทะเลาะกันแม่มีความสุขไหมครับ ครับ ผมก็เหมือนกันครับ เวลาผมเห็นแม่ทะเลาะกันผมก็ไม่มีความสุขครับนะมันเหมือนกันเลยนะครับนะครับ ก็ <laughs> นะ อยากให้รักกันแบบนี้นานๆนะครับ ผมเนาะครับผมก็ตื่นเต้นนะครับ วันนี้จีวันนี้เตรียมคำพูดไว้เยอะมากเลยนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงลืมไปหมดเลยนะครับเนาะก็อะไรนะครับ ใช่รักคำเดียวได้ทุกอย่างนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆไมค์ทองคำด้วยนะครับพี่จอยนะครับ ขอบคุณพี่โบ๊ทนะครับ ขอบคุณพี่ใบเฟิร์นนะครับผมพี่อุ้มน้องอุ้มนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้ำกนกวันนะครับ ผม แล้วก็พี่เออภิรักษ์นะครับ แล้วก็พี่ตั๊กบริบูรณ์ไม่ใช่นะครับ <laughs> พี่ตั๊กวัชรกรนะครับครับผม
เล่นซะเต็มคาราเบลเลย
อ๋อขออนุญาตนะครับกไก่จอจานนะครับ906 จังหวัดตากขออนุญาตไล่รถแยกรถด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวล้อหายข้างหนึ่งนะรถครูเหรอครับ <laughs> รถครูครับรถครูยุ่งไม่ได้ครับยุ่งไม่ได้เนาะเขาช่วยงานเรานะครับเนาะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับแม่ๆครับเนาะขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงคำนี้นะครับอยากให้รักกัน ผมมารักแม่ๆนะครับรักกันนะครับเนาะบางทีผมอาจจะทำตัวไม่น่ารักบ้างก็ขออภัยนะครับ ขออภัยจริงๆตรงนี้นะครับเนาะครับผมรักกันครับรักกันนะครับ วันนี้หวังว่าจะมีวันหน้าเนาะที่เราได้พบกันแบบนี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับแม่ๆด้วยนะครับเนาะว่าในหลายๆอย่างนะครับ มันอาจจะไม่สะดวกนะครับ ในการนอนที่นอนที่พักนะครับ ก็เห็นแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เชื่อว่าทุกคนมาด้วยความรักนะครับเนาะก็อยากให้ทุกคนมาด้วยความรักก็อยากให้กลับไปด้วยความรักนะครับเนาะไม่อยากให้กลับไปด้วยความผิดหวังนะครับเนาะโอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวส่งเวทีมอบให้กับพี่ตั๊กต่อเลยนะสนุกสนานกันเต็มที่อีกสักช่วงหนึ่งนะครับขอบคุณครับแม่ๆครับ
เดี๋ยวประกาศนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีรถยนต์ขวาง